สวัสดีค่ะทีมงานเกม 9yin นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ quest กันต่อกับการสืบหาคนที่ทำให้เกิดไฟไหม้นะคะเพราะเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้รับภารกิจจากพญายมเพื่อทดสอบความไว้เนื้อเชื่อใจของเราใช่ไหมคะจากการที่เราทำเสร็จแล้วก็นั่งเปิดการ์ดจนตาลายอะค่ะจน quest เสร็จนะคะเราก็มาฟังพญายมเล่าเรื่องกันนะคะ หาตัวตำหนักเบญจพาสเบญจธาตุหรือว่าไส้ศึกเจอแล้วนะคะ ทำงานเรียบร้อยดีมาก พูดกันตามตรงเลยนะ ยาสลบและดินระเบิดในเหตุไฟไหม้เมืองรัตติกาลมาจากตลาดวิญญาณก็จริงอยู่ แต่ว่าตลาดวิญญาณของเราก็ถูกใส่ร้ายเหมือนกัน เจ้าสามารถไปหากุ้ยซันเหนียนและกุ้ยซาซาเพื่อถามให้ชัดเจนได้นะ ขอบคุณพญายมมากนะคะที่บอกตามตรง อ๋อ เกมนี้มันมีกลางวันกลางคืนนี่ใช่ไหม เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เราถ่ายทำตอนกลางคืนนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเมืองมันไม่ค่อยน่าอยู่เลย เฮ้ย แต่ว่าพอมาเป็นกลางวันเราก็สวยดีเนาะ ดูดิ คือพอเป็นกลางวันปุ๊บรู้สึกว่าความ เขาเรียกว่าอะไรวะ ความหม่น ความ อ่า ความทึบอะ ความทึบมันลดลงนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าเออเมืองมันก็ไม่แย่เนาะอะไรเงี้ย แต่ก็เข้าช่วงบ่ายแล้วนะ อยากให้เป็นกลางวันตลอดไป <laughs> เพราะว่าพอเป็นตอนกลางคืนเรารู้สึกอึดอัดนะคะ ปัวชู รับสมัครพื้นที่ต้องห้าม อันนี้เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าเผื่อใครสนใจ อันนี้เราขอทำ quest เดินไปเรื่อยๆก่อน เชื่อว่าทีมงานเชื่อว่ามันจะต้อง มีวันนั้นนะ ฟังกุยซันเหนียงเล่าเรื่อง เออเนี่ยพอเป็นตอนกลางวันแล้วมันก็ไม่น่าแบบ มันก็ไม่ได้แย่ <laughs> มันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะคะ เสียงลมหายใจเข้าหูมากเลย ขอถามหน่อย ท่านมีพี่สาวสองคนใช่ไหม ท่านแซ่เมิ่งหรือเปล่า นี่เจ้าเป็นใครกันแน่เนี่ย ขอบอกตามตรง ขอบอกตามตรง ข้ารู้จักท่านยายเมิ่งคนหนึ่งในเมืองรัตติกาล ได้รับการไหว้วานมาจากนางให้ตามหาน้องสาวที่พลัดพรากจากการมาหลายปีของนาง ไม่นานก่อนหน้านี้ท่านยายเมิ่งเจอยาสลบหินนิลที่เมืองรัตติกาล นางเห็นว่ามันเกี่ยวข้องกับน้องสาวของนาง ในตาเหมือนมีเสี้ยวน้ำตาและกลับเป็นปกติอย่างรวดเร็ว พี่รอง นางยังไม่เลิกตามหาข้าอีกเหรอ ยาสลบนี้เกี่ยวกับข้าก็จริง ไม่นานก่อนหน้านี้หินนิลของข้าได้หายไป คงจะมีคนต้องการใส่ร้ายตลาดวิญญาณเลยเอาสลบ เลยเอายาสลบเข้าไปใช้ในเมืองรัตติกาล ท่านยายเมิ่งอาศัยอยู่ในเมืองรัตติกาล นางหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เจอหน้าท่าน ขอให้ท่านช่วยให้นางได้สมหวังด้วยเถอะ ข้ายังมีธุระนะขอตัวก่อน อ๋อ เราก็บอกเขานะคะว่าพี่สาว เออ น่าจะพี่สาวแหละ เขาเรียกว่าพี่รองใช่ไหมล่ะ แปลว่าอีกคนนึงที่เหลือ ที่เหลือว่ะ ที่เหลือก็น่าจะเป็นพี่คนโตนะคะ เพราะว่าถ้าคนนั้นเป็นพี่รองเนาะ เราก็บอกว่าบอกให้พี่น้องไปเจอกันนะคะ อ่ะจริงๆมันก็แค่เมืองอยู่ใกล้ๆกันเองปะวะ <laughs> เดี๋ยวเราไปหากุ้ยซาซานะคะ ฟังเล่าเรื่อง กุ้ยซาซานี่ใช่คนที่มีงูไหมอ่ะ ไม่อยากไปเลยอ่ะ ไม่ชอบเสียง ไม่ชอบเสียงคำรามของงูนะคะ เฮ้ย ใครอ่ะ ไม่มีชื่อด้วย เอ็น พี ซี ตัวนี้กดชื่อไม่ได้ดูดิ เอาว่ะ เอ็น พี ซี พิเศษหรือเปล่านะ ไกลจัง ไกลจุงเบย โอ้โห โห นี่เป็นอะไรอะซากเรือเหรอ เฮ้ย ซากเรือจริง เฮ้ย พอเป็นตอนกลางวันมันก็เป็นอีกฟีลไปเลยเนาะ มันก็คือเหมือนได้เห็นอะไรชัดขึ้นนะคะว่าดูดิ ตรงนั้นมีไอ้นี่ด้วยเสาเรือล่มอยู่ เขาใช้คำว่าอับปางใช่ปะ ใช้กับเรือ โคตรไกล ไกลโคตรโคตร <laughs> อ๋อไม่ใช่ คนละที่กัน น่าจะจำผิด บรรยากาศน่าเอาไปทำไอ้นี่มากเลยอะ เกมแนว puzzle อะ ที่แบบว่า เออเป็นเกมแนวไขปริศนาอะ แล้วมันก็จะมืดๆทึบๆอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีศิลาให้เราใช่นี่หว่า นี่มันถ้ำที่มีงู ขอถ้ำที่มีงูออกมาหน่อย ดูดิ พญายมให้ข้ามาสอบถามความในของเหตุไฟไหม้ที่เมืองรัตติกาล เจ้าไปดูที่ถ้ำวิญญาณก่อน ถ้ำวิญญาณเดี๋ยวข้ามา รีบไปเลย <laughs> ไม่ชอบนะ ไม่รำคาญเสียง โอ้โห ให้เอาไปไปครับ คือถ้าจะไกลขนาดนี้มันควรจะให้ไปดูที่ถ้ำก่อน แล้วค่อยไปหากุ้ยซาซา แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปหากุ้ยซาซาอีกรอบนึงปะ <laughs> วิ่งกันขาแข็งอะ ตรวจดูดิน โอเค นี่ไง แจ้งกุ้ยซาซา อ่ะ แต่ว่าเราจะไปที่ถ้ำก่อนก็ไม่ได้นะ ใครที่แบบดูคลิปทีมงานแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเราไปถ้ำก่อนมันไม่ได้นะคะ มัน มันจะต้องมาคุย quest ที่กุ้ยซาซาก่อน แล้วมันถึงจะส่งเราไปถ้ำ เมื่อกี้ในถ้ำวิญญาณข้าพบเจอบอลเล็กๆสีดำชนิดหนึ่ง เหมือนที่เคยเจอในร้านโลงศพในเมืองรัตติกาล นั่นคือลูกวิญญาณ บนเขาใกล้ๆตลาดวิญญาณมีงูยักษ์ชนิดหนึ่งชื่อเจ้างูชื่อยิน งูนี้ชอบกินดินดำที่ปะปนกับลาวา อุจจาระของมันติดไฟง่าย อานุภาพไม่ด้อยไปกว่าระเบิดเลย พญายมพบประโยชน์ของมันจึงตั้งชื่อให้ว่าลูกวิญญาณ พญายมส่งคนรวบรวมและเก็บไว้ในถ้ำของวิญญาณ ในถ้ำวิญญาณของตลาดวิญญาณมาตลอด ลูกวิญญาณเหมือนจะมีพลังทำลายที่รุนแรงกว่าดินระเบิดซะอีกเนาะ ใช่แล้วล่ะ ลูกวิญญาณก็คือระเบิดรุนแรงชนิดหนึ่ง พญายมสั่งให้ข้ารับผิดชอบเฝ้ายามถ้ำวิญญาณ บัดนี้ลูกวิญญาณได้รั่วไหลออกไปข้างนอกจำนวนมาก ข้าหนีความผิดไม่ได้ จะต้องรีบจับกุมขโมยที่ขโมยลูกวิญญาณไป เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องใหญ่ไปกว่านี้ คุณคิดอยู่ครู่หนึ่งนะคะ เรื่องนี้น่าจะเป็นฝีมือของหนอนบ่อนไส้ ข้าจะไปสอบถามคนเรือที่แม่น้ำยมโลกดู อ้าวว่ะ แม่น้ำยมโลกนะ เครอนผู้แจวเรือ จะใช่คนนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นของนิยายกรีกนะ ไม่น่าจะลงมาจีนของเราได้ อย่าบอกนะว่าเราจะต้องไปพบเจ้างูอะไรนะ โอ้โห โอ๊ยตกใจคิดว่าอะไรเลื่อนผ่าน หลอนไปหมดแล้วนะ เพราะว่ามันเริ่มมืด <laughs> ตอนนี้เข้าสู่ช่วงเย็นแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะได้เดินดูเมืองใช่ปะ ขอเดินดูได้ไหมอ่ะ มันอาจจะมีความเสียเวลาสักหน่อยนะคะ แต่ว่าเราอยากแบบเดินดูบรรยากาศของเมืองด้วย ไม่รู้ว่าของจีนใครเป็นคนแจวเรือนะคะ สำหรับแม่น้ำยมโลก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของ ประเทศอื่นก็คือจะเป็นเครอนนะคะ เครอนผู้แจวเรือ เขาเรียกว่ามาจากตำนานเงินปากผี ใครเคยได้ยินปะ ที่เขาบอกว่าการที่วางเงินไว้บนปาก ไว้ในปากของศพอะค่ะ มันจะเป็นการที่ว่าเราจะเอาเหรียญไปจ่ายให้กับคนที่เป็นผู้แจวเรือข้ามระหว่าง เอ่อ พิภพคนตายไปยังนรกอะ เออ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันเลยนะคะ สำหรับประเทศจีน อ๋อ ใช้คำว่าซากเรือได้ไหม อ๋อไม่ใช่นี่ ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เออว่ะ มันมีเรือที่จมอยู่ถูกไหม ซากเรือจริงๆนั่นแหละ <laughs> เจ้ามีเรื่องอะไร คนเรือรับคำสั่งเจ้าวิญญาณ ข้าอยากจะตรวจสอบเรือสินค้าที่เข้าออกช่วงนี้หน่อย เคยมีส่งโลงศพออกไปหรือเปล่า เดือนก่อนยามถ้ำวิญญาณโกฮั่วเคยเหมาเรือลำหนึ่งบอกว่าลุงตายจะขนโลงศพไปยังไปฝังในน้ำ เข้าใจแล้วขอบคุณท่านมาก คราวนี้ก็คือเราก็จะไปหาโกฮั่วกันนะคะ เพื่อไปสอบถาม โอ้โห วิ่งไปวิ่งมาไม่เป็นไร เราสายสวรรค์ขยันวิ่งอยู่แล้ว อืม อยากจะไปสำรวจมากเลยอะ แต่ว่ากลัว <laughs> กลัว คือแบบว่าใครเคยเป็นไหมคะที่แบบว่าเล่นเกม Open Map อะค่ะ แล้ว Open World อะ แล้วพอเราแบบว่าเราทำ quest อยู่ดีๆ เราก็รู้สึกว่าอยากจะไปตรงนู้นขึ้นมา อยากจะไปดูว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายนะ กว่าจะวิ่งไปถึง quest ใช้เวลาเป็นวันนะคะ มัวแต่ออกนอกเส้นทาง คือบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตรงนั้นมันสวยว่ะ อยากจะลองเดินไปดูว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อยู่กันได้เนาะ มันดูแบบ ดูเหมือนบ้านร้าง ดูเหมือนเมืองร้าง <laughs> โกฮัว โอเค อ๋อ เมื่อกี้เราก็วิ่งผ่านคนนี้ ของเกะกะจากที่ไหนยังไม่ใส่หัวไปอีก ไม่อยากให้ใครรู้เว้นแต่จะไม่ทำ เจ้าทำอะไรรู้อยู่แก่ใจ ตามข้าไปคุยกับกุยซาซาให้ชัดเจนเดี๋ยวนี้ เอาอ่ะ เอา นี่แน่ ไปแจ้งข่าวกุยซาซา แบบนี้เลยเหรอ โกฮัวได้หนีการจับกุมของเรานะคะ แล้วก็เลยต้องมีการลงไม้ลงมือกันสักนิดนึง กุยซาซา อยากคุยจากทางไกลมากเลย โกฮัวบอกไว้ชัดเจนหรือไม่ โกฮัวสารภาพเรื่องขโมยลูกวิญญาณแล้ว ลำบากเจ้าแล้วล่ะ กุยซาซาเหมือนจะมีอะไรปิดบัง แต่ก็พอจะเดาได้นะ ถ้างั้นข้าจะไปรายงานท่านพญายม เอาว่ะ อันที่จริงนะ คนที่จะต้องทำการจัดการทุกอย่างควรจะเป็นคนเมื่อกี้กุยซาซา เพราะว่าเป็นคนทำให้ลูกบอลวิญญาณเนี่ย หลุดรอดออกไปนะคะ แย่มาก ทำไมเราต้องไปคอยปัดกวาดเช็ดถูคนที่ทำผิดพลาดด้วย ข้าพอจะคาดคะเนได้แล้วนะท่าน พูดมาได้เลย เอาว่ะ อะไรวะ <laughs> ต่อหน้าความจริงจะต้องสรุปอย่างยุติธรรม แม้ว่าข้าจะดูแลโรงเตี๊ยมเมืองรัตติกาลแทนตำหนักเบญจธาตุ แต่ก็ปิดบังความจริงของเรื่องราวไม่ได้ ไฟไหม้ครั้งนี้เป็นแผนการของเจ้า ศักดิ์สิทธิ์หน้ากากผี เป้าหมายของเขาก็คือสร้างเหตุร้ายเพื่อปักปำตลาดวิญญาณ ให้ตำหนักเบญจธาตุฉวยโอกาสเข้ามาฮุบตลาด อ่า หนูสาวน้อย ข้าชื่นชมเจ้ามากเลยนะ ต่อหน้าเรื่องใหญ่เจ้าก็ยังไม่เกรงกลัว ทั้งกล้าหาญและมีปัญญา ข้าได้เตือนเจ้าศักดิ์สิทธิ์หน้ากากผีไปแล้ว เชื่อว่าช่วงนี้เขาคงจะไม่กล้าทำอะไรอีก ตลาดวิญญาณและตำหนักเบญจธาตุจะได้ต่างคนต่างอยู่ มีอีกเรื่องที่ข้าอยากจะรบกวนเจ้า เจ้าไปหากุยซาซา เตือนให้นางส่งคนไปเฝ้าถ้ำวิญญาณเพิ่มขึ้นอีก ถ้าทำผิดอีกจะไม่ปราณีแน่ ขอบคุณที่ชื่นชมข้าขอตัว โดนซะบ้างนะฮะ <laughs> โดนซะบ้าง เลี้ยงงูไว้ทำไม ถ้าเลี้ยงงูเราไม่ได้ประโยชน์ไม่ต้องเลี้ยงนะ อย่างว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดเราปะ เราแค่มาสืบหาเฉยๆ ชุดสวยไหม <laughs> ชุดน่ารักนะฮะ พญายมมีคำสั่งนับตั้งแต่วันนี้ไปให้ท่านเพิ่มคนดูเพิ่มกำลังดูแลถ้ำวิญญาณ สีหน้าขอบคุณ ครั้งนี้พระพญายมคงจะใจดียกโทษให้ข้าแล้ว คราวนี้ลูกวิญญาณถูกขโมยไปเป็นจำนวนมาก ข้าอยากจะทำคุณไถ่โทษซะหน่อย เติมลูกวิญญาณที่หายไปให้ให้เต็ม เจ้าจะยอมช่วยข้าอีกแรงไหม ไปถ้ำวิญญาณบุกพิชิตงูพิษยี่สิบตัวให้ราชางูออกมา อันนี้เราสามารถไม่ได้ไหมวะ <laughs> โอ้โห ใช่เรื่องของเราไหม แล้วดูแม่งอย่างไกล ขอเกมที่มีงูออกมาหน่อยค่ะ โอ้เลียวงู โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้เกิดตรงหน้าเลยแป๊บนึงนะ สองตัว โอ้โห ไอเราก็คิดว่ามันจะเกิดอยู่แค่นั้นไง สิบตัวแล้ว เราเรา skill ไกลดี <laughs> รอ รอ skill ไกลดีเลยไม่ใช่อะไรหรอก โอ้โหยุบยับไปหมด อุ้ย Oh my god อุตส่าห์ทิ้งระยะตั้งนาน เอามาเข้า cutscene ซูมไม่เฉย อืม เฮ้ยแต่ว่า แต่ว่ารู้รู้สึกตัวนี้ไม่ค่อย จะบอกว่าไม่ค่อยน่ากลัว ขออนุญาตเปลี่ยนใจ ไปถ้ำอสรพิษกระหายเลือด ถ้ำอสรพิษกระหายเลือดเพื่อพิชิตเจ้างู อ๋อ แปลว่าเราต้องไปอ่านี่ไงเราต้องไปลงดันใช่ไหมคะ ใช่ปะ อันไหนแล้ววะ ทดสอบ ไม่ใช่ ตลาดวิญญาณ ไปถ้ำอสรพิษกระหายเลือด เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นชื่อ เอ็น พี ซี ปะ ใช่ไหมะ เดี๋ยวขอขอไปดูก่อน ก็ที่แน่ๆแล้วอะว่ายังไงก็ถ้าเกิดว่าเป็นดันจริงก็เจอบอสงูอะ <laughs> ปงรอเลยอะ นี่เหรอ ใช่เปล่า ถ้ามาสรพิษกระหายเลือด ไม่ใช่อ่ะ มันมีอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อ เอ็น พี ซี อย่างเงี้ยเราวิ่งผ่านด้วยนะตอนแรกอ่ะ ดูแป๊บ เจอแล้วนะคะ ก็คือจากจุดที่เราตีงูเมื่อกี้เนี่ย <laughs> จุดที่เราตีงูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เดินขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทีมงานเคยบอกไปที่ว่าเราวิ่งผ่านใช่ไหม บอกว่าตรงนี้รับสมัครพื้นที่อยู่ อ่า นี่ไง อย่าไปดวลกับเจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้เท่านี้กันก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไงเจอกันใหม่คลิปหน้า เราจะได้พบกับ เจ้างู <laughs> เจ้างูชื่อยินอย่างแน่นอนนะ ซึ่ง ต้องบอกไว้เลยว่าทีมงานเนี่ยทำใจนานมากนะคะ กับ กับการลงดันนี้ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ